ยินดีต้อนรับคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน นายมนูญ เศษแอม ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกาบัง นายจักรินทร์ ชูพัฒนาพงศ์ ครูชำนาญการ กศน.อำเภอยะหา นายดำรงรามแก้ว ผู้ทรงคุณวุฒิ การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 นางสาวกัลยาณี มานะวงศ์ไพบูลย์ ประวัติส่วนตัว ชื่อนางสาวกัลยาณี มานะวงศ์ไพบูลย์ เกิดเมื่อวันที่ 29 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2520 ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านนิบง ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสุขสวัสดิ์วิทยา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส โรงเรียนผดุงประชาพาณิชยการยะลา ปริญญาตรี สถาบันราชภัฏยะลา ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย งานสอนจำนวน 20 สัปดาห์ ต่อภาคเรียน หัวหน้าฝ่ายงานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าราชการครูประจำตำบลบาละ รับผิดชอบงานสถาบันศึกษาปอเนาะ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารสถานศึกษา ที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครองและบุคคลอื่น ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น เช่น การพูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟัง และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา การมีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น ความเสียสละ มีน้ำใจ ความเกรงใจ ความยุติธรรม ความเห็นอกเห็นใจ การมีมารยาทที่งดงาม การปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติราชการ โดยเป็นบุคคลที่เคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาระเบียบวินัยของทางราชการ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีหลักในการปฏิบัติหน้าที่ของครูอย่างชัดเจนยุติธรรม การปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎหมายและกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม โดยใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการตัดสินใจเลือกปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจนบรรลุเป้าหมายหน้าที่ข้าราชการ ในฐานะเป็นพลเมืองที่ดี ยึดมั่นในหลักศีลธรรมและคุณธรรมตามหลักศาสนาในการช่วยเหลือผู้อื่น การปฏิบัติตามกฎหมาย ข้าพเจ้ารักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ โดยศึกษาพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพุทธศักราช 2547 เพื่อเตือนตนมิให้กระทำความผิดทางวินัยราชการ คุณธรรมจริยธรรม การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในหลักคำสอนและหลักปฏิบัติทางศาสนาอิสลาม หลีกเลี่ยงอบายมุขทุกชนิดได้แก่การติดสุรา ของมึนเมาหรือสิ่งเสพติด การเข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุน ศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เห็นความสำคัญของศาสนาที่ตนเองนับถือ และเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา เช่น ละหมาดห้าเวลา การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน การเห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา เช่น วันเมาลิด วันอาซูรอ งานการกุศล เพื่อบริจาคและร่วมงานทำบุญ การเห็นความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมของชาติ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนถูกต้องเหมาะสมตามขนบธรรมเนียมไทย การเข้าร่วมพิธีกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานเข้าสุนัต พิธีถวายพานพุ่ม การมีจิตบริการและจิตสาธารณะ ข้าพเจ้าให้ความช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปันความสุขส่วนตนเพื่อทำประโยชน์แก่ส่วนรวม เข้าใจเห็นใจผู้ที่มีความเดือดร้อน อาสาช่วยเหลือสังคม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ด้วยแรงกายสติปัญญา ลงมือปฏิบัติเพื่อปัญหาหรือร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้เกิดในชุมชน การต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม ข้าพเจ้าพูดสอดแทรกนอกเนื้อหาบทเรียนในประเด็นการกระทำของบุคคลที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติทุกครั้งเวลาเข้าสอน เช่น การเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ จรรยาบรรณวิชาชีพครู การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาวิชาชีพตนเองอยู่เสมอ หมั่นหาความรู้จากการอบรมออนไลน์ในเรื่องที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงาน และการจัดการเรียนการสอนเพื่อนำไปใช้กับผู้เรียน การมีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ สนใจ ติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทยและนานาชาติในปัจจุบัน ข้าพเจ้ามุ่งหวังความเจริญก้าวหน้าโดยกำหนดในการปฏิบัติงานและการศึกษา โดยมีการติดตามข่าวสารการเคลื่อนไหวทางการศึกษา ผ่านสื่ออินเทอร์เน็ต สื่อสังคมโซเชียลในเรื่องความก้าวหน้าในวิชาชีพอยู่เสมอ การไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู การมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียน ข้าพเจ้าส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียนให้ได้เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ตามศักยภาพของผู้เรียน รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการ การให้ความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าเข้าร่วมประชุมอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ สนับสนุน ให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ส่งเสริม สนับสนุน ช่วยเหลือศิษย์เสมอมา การประพฤติเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนเอง จนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษาว่าเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ การไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลต่อเชิงลบต่อกายและจิตใจของผู้เรียน ข้าพเจ้าดำรงตนด้วยความสุภาพ อ่อนน้อม สำรวมในกิริยามารยาทและการแสดงออกด้วยปิยวาจา แต่งกายสะอาดเรียบร้อยและถูกกาลเทศะ การทำงานกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคีเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานต่างๆที่ทางสถานศึกษามอบหมายให้ความร่วมมือกับคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆทั้งในและนอกสถานศึกษาด้วยความเต็มใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม การใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่นำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียนหรือชุมชนในด้านใดด้านหนึ่ง ด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาและสิ่งแวดล้อม ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ทักษะที่ตนเองมีให้กับผู้เรียน เพื่อพัฒนาตนเองศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตนเอง ติดตามข่าวสารและเข้าอบรมเทคนิคใหม่ๆ นำมาช่วยพัฒนาการเรียนการสอน การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะมีความรับผิดชอบต่อสังคม การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการเรียนรู้ในห้องเรียน การเมืองของไทยและนานาชาติในปัจจุบัน ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ เช่น ผู้เรียนประหยัดในการเลือกใช้สื่ออุปกรณ์ มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น ข้าพเจ้ามีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้ในการทำงาน เช่น รู้จักวางแผน มีกระบวนการทำงานให้ประสบความสำเร็จ และการปฏิบัติกิจกรรมอย่างเป็นระบบโดยคำนึงถึงความคุ้มค่าสูงสุด มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในการใช้จ่ายเงินให้เหมาะสม เช่น การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย การใช้จ่ายอย่างประหยัดอดออม เป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตของตน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ใช้ชีวิตบนสายกลาง ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตและเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน และใฝ่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จิตวิญญาณความเป็นครู การเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถเต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ การรู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจหรือความตั้งใจ ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพและความสนใจหรือความตั้งใจ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู การมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจซึ่งทำให้เกิดความรัก ทำงานเพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จในวิชาชีพครู ศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ การปกป้อง ป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน การนำผลการวิเคราะห์ หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ 1. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ที่ได้รับมอบหมายโดยดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ 1.1 วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ 1.2 วิเคราะห์หลักสูตรสาระการเรียนรู้ 1.3 ศึกษาคำอธิบายรายวิชา 1.4 จัดทำหน่วยการเรียนรู้ 1.5 จัดทำแผนการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน จัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ 1.6 บันทึกหลังสอน การเลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ จากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ส่งผลกระทบต่อระบบการจัดการเรียนการสอนในทุกระดับชั้น โดยใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ อาทิ การจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ โซเชียลมีเดีย รวมถึงการสื่อสารแบบทางไกลหรือด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ การจัดการศึกษาให้กับนักศึกษา โดยการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ทำให้ผู้สอนมีเวลาให้ผู้เรียนมากขึ้น การบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน จากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลกระทบต่อระบบการจัดการเรียนการสอนในทุกระดับชั้น โดยใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ เช่น การจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ โซเชียลมีเดีย ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา การบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน จากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลกระทบต่อระบบการจัดการเรียนการสอนในทุกระดับชั้น โดยใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ เช่น การจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ โซเชียลมีเดีย ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา การพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง การทำงานเป็นทีม หลักการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าร่วมมือกับบุคลากรในการทำงานเป็นทีม เป็นความร่วมมือร่วมใจของทุกคนเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ข้าพเจ้ายึดหลักการทำงานเป็นทีม ดังนี้มีวัตถุประสงค์ต้องชัดเจน มีการจัดลำดับความสำคัญในการทำงาน และมีผลการทำงานที่เป็นเชิงประจักษ์ การพัฒนาทีมงาน ข้าพเจ้ามีความตั้งใจที่พัฒนาทีมงานในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ความรู้ที่เกี่ยวกับระเบียบต่างๆ การจัดทำโครงการเพื่อให้ทีมงานได้พัฒนาที่ได้อย่างถูกต้องตามระเบียบที่ทางราชการกำหนด งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับงานบริหารทั่วไปหรืองานบริหารวิชาการ หรืองานกิจการนักเรียน หรืองานบริหารงบประมาณ หรืองานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีในการปฏิบัติงานดังนี้ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่งานศูนย์การให้คำปรึกษาแนะนำให้แก่นักศึกษา งานพัฒนาสื่อหลักสูตรนวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษา งานการศึกษาต่อเนื่องงานการศึกษาตามอัธยาศัย งานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมของสถานศึกษาทุกกิจกรรมตามที่ได้รับมอบหมาย การใช้ภาษาและเทคโนโลยี สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานหน้าที่และความรับผิดชอบ ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน คอมพิวเตอร์ ช่วยในการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ